นิทานเรื่องช่วยเช็ดให้นะ เรื่องและภาพ อาคิโกะ ฮายาชิ แปล มารินา โคบายาชิ ซุปอร่อย ขอกินหน่อยนะ
าม
อะ คุณหนูทำหก เลอะท้องหมดเลย ช่วยเช็ดให้นะ เช็ด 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 อุ๊ย คุณกระต่ายก็ทำหก เลอะมือหมดเลย ช่วยเช็ดให้นะ เช็ด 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 อ้าว คราวนี้คุณหมีทำหก เลอะเท้าหมดเลย ช่วยเช็ดให้นะ เช็ด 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 จักกะจีจังเลย จักกะจีจังเลย อ้า อร่อยจัง พวกเรากินหมดเกลี้ยงชามเลย เอ๊ะ ใครนะ กินเลอะรอบปากเลย เช็ด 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 กินอิ่มแล้วจ้าถ้าเราเปื้อน อย่าลืมเช็ดกันด้วยนะครับ ฝันดีนะ